ด่าผมอีกทีนี่ผมแบบต้องสวนแล้วนะ <laughs> แล้วเนี่ย เฮ้ย บรุบ <laughs> เรามาไคได้นะครับ โอ้ว้าว แต่ skill หนึ่งแรงเวอร์ stack มาแล้วบรุมบรุมโอ้โห skill หนึ่ง
เติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยต้อง Gas Top Up ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่ Line และแฟนเพจ อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และสามารถแอด Line มาได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับ ติดิสปิง นะครับ ก็ tulen โดน nerf มาใช่ไหมผมไม่ได้เล่นรหัสหลักนะ เพราะว่า รหัสหลักผม กดมาสี่เกมแล้วไม่ได้เล่นไอ้ tulen เลยครับ ผมก็เลยมาเล่นรหัสรองนะ เพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า tulen โดน nerf ไปเนี่ยเป็นยังไงนะตั้งแต่โดน nerf มาเนี่ยผมยังไม่ได้เล่นเลยว่าจะเล่นรหัสหลักแต่แบบ มันไม่ได้เล่นนาทีครับเหมือนเหมือนว่าเพิ่งโดน nerf มาแล้วคนก็ยังไม่รู้ว่า meta มันเปลี่ยนไปแล้วเออเขาก็ยังแบนกันอยู่ <laughs> อ่าแต่ว่า วันนี้เป็นวันแรกที่โดน nerf นะแต่เดี๋ยวเรามาดูว่า มันจะต่างจากไม่โดน nerf ขนาดไหนมากน้อยเพียงใดนั่นเองนะครับ แต่ทีมเราโวยวายอะไรกันเนี่ยมันเออบัตเตอร์ไฟมันเอาบัตเตอร์ไฟมาทำไมก็ไม่รู้ <laughs> เออ ผมนี่งงเลย ฮายาเตะบอกไปตั้งใจมาโยนนะ ผมยังไม่ได้แพ้ใครมายี่สิบกว่าเกมแล้วเนี่ยรหัสเนี่ย ถ้ามันมาแพ้เกมนี้นี่ฮาเลยนะ <laughs> เออ มาคลาช เซตเราจะออกเป็นเซตอ่า damage เลยนะเป็นเซต Boomstick นะ เฮ้ยสายฟ้าก็ไม่ได้แย่ ไม่แย่ไม่แย่ เออ แต่เดี๋ยวเรารอดูสักพักก่อน โอ้ยมันก็ นิดหน่อยนิดหน่อยเออยังยังต้นเกมอยู่ อันนี้เกมแรกเลยนะตั้งแต่โดน nerf มาเนี่ยผมได้เล่นเนี่ย ทีมมังกรเลยเพื่อน อืม รู้สึกเล่นยากไงไม่รู้อ่ะทีมเรามันบัตเตอร์ไฟเลนกลางเนี่ย โอ้ เชิญตี มันจะตายให้ไหมเนี่ยตัวเนี้ย และทีมเราไม่รู้ว่าใครจะออกตัดเลือดนะครับมีแค่อาเรียนแต่ไม่รู้มันจะออกหรือเปล่า <laughs> ได้ยินเสียงตำคกต้องขออภัยด้วยนะ <laughs> มีคนทำอาหารอยู่หลังบ้าน อยู่ในครัวหลังบ้านอะไรปะ เชิญเรามา วิ่งวน timing ป่าก่อนนะครับ โอ้มีแต่อะไรเตือนก็ไม่รู้ เยอะแยะไปหมด เดี๋ยวฟาร์ม object ตัวหนึ่งก่อนนะ สี่ร้อยยี่สิบหรอ มันก็ยังโอเคอยู่นะมันไม่ได้เบาขนาดนั้นนะ แต่ว่า skill หนึ่งก็ยังแรงเหมือนเดิมนะครับ <laughs> skill หนึ่งยังแรงเหมือนเดิมนะ skill สองก็ damage เหมือนเดิมโดน nerf มาแค่ passive สายฟ้า สี่ร้อยเหรอตอนนี้เฮ้ยมันก็ไม่น้อยนะ เราต้องรอดู Boomstick อะครับ อืม มันมี ulti อ้าวแล้วนี่ยืนนิ่งเลย หมาว่ามันยืนพิมพ์อยู่ <laughs> ใจร้อน <laughs> กูเลยอย่างชอบเลยไฮเตะ ไม่รู้มันโวยวายอะไรกันก็ไม่รู้เนี่ยตั้งแต่ต้นเกมละ ผมไม่ค่อยได้อ่านเมนต์มานะ โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะลองเล่นถึง Boomstick นะครับแล้วก็จะมีมงกุฎนะครับคือเซตเนี่ยมันเป็นเซตแบบ full damage จริงๆเลยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูต้นเอ่อท้ายเกมว่า damage มันประมาณไหน มันจะโอเคหรือเปล่าสำหรับ patch นี้นะเพราะมันโดน nerf มามันก็ มันก็โดน nerf เยอะอยู่นะตั้งแต่อ่าน patch มามันเยอะอยู่นะครับ มันไม่ได้น้อยเลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวนะจากพอห้านาทีขึ้นมาเป็นสี่ร้อยแล้วนะครับ ลดลงนะครับ งานงอกแล้วฮะ damage เบาลงเยอะอยู่นะเนี่ย ใส่กับ creep สามร้อยอ่ะ ไม่ก็ต้องต้องต้องเป็นเจาะเวทนะครับเจาะเวทที่ต้องออกเร็วหน่อย เออมันต้องออกเจาะเวทเร็วๆหน่อยอะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็นเซตเดิมที่ยังไม่ออกเจาะเวทเลยแล้วกัน ว่ามันจะประมาณไหน ยังเล่นได้หรือเปล่าเซตนี้ เพราะว่าเซตนี้เป็นเซตที่ผมเก็บเม็ดส้มเลยนะ
รวมตัวเตรียมบวก ป้อมเลน Dark ของเรา
โอเคครับได้เซตนี้มาแล้วรอ Boomstick อย่างเดียว โอ้โหเยอะสาด้วย แล้วเดี๋ยวเลน off กูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> มันเดินมั่วกันหมดแล้วเนี่ย <laughs> ทำไมทีมเราเป็นเล่นอะไรกันเนี่ย ผมจะมา เล่นชิวๆซะหน่อย โอ้เกมตึงเลยครับ tulen ยิ่งโดน nerf มาอยู่เนี่ย โอเค damage เอาเรื่องละ ได้เซตลอง Boomstick Boomstick น้อยเออ damage เอาเรื่องอยู่ ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ อ้าว ฟาร์มไปก่อนนะครับ คือเกมนี้แพ้ก็ช่างหัวมาเถอะ ผมไม่ได้ซีเรียสแล้วหรอก อย่างน้อยก็มารีวิว โอ้ได้ Boomstick แล้ว ไหนซิอ้อมมาตรงนี้นะครับ ไม่ต้องไปเดินเข้าป้อม โอ้ย ยังได้ shutdown อยู่แล้ววะ อย่างน้อยก็คุ้มอะ Boomstick นะ บนสองตัวผมไม่เล่นบนนะมันเสียเวลาฟาร์มผม เพราะว่าทีมเรามันเดินมั่วหมดแล้วตอนนี้ มีแชทกลุ่มเด้งขออภัยด้วยนะครับ ผมอาจจะไม่ได้ตัดทิ้งนะ <laughs> ลืมปิด <laughs> มันเพิ่งสอบไงกลุ่มมันก็จะคุยกันหน่อย ตังค์ผมห้าพันนะห้าพันสอง ต้องดูตอน full damage ว่า damage มันถึงพันหรือเปล่าครับ ถ้า damage แม่งไม่ถึงพันถือว่าน้อยมากเลยนะ สำหรับแบบ combo กับพวก carry mage นะ assassin อะถ้ามัน damage ไม่ถึงพันนี้ถือว่าน้อยมากนะครับ เฮ้ย โหเยอะเกินรูปรอ จะช่วยไงวะเนี่ย ถอยอย่างเดียวครับ มันเล่นไม่ได้ เล่นได้ก็น่าจะ double kill อะตายคู่ carry ยังยิงฟรีไม่ตัวร้อง ป่าทำไมไม่ช่วยเลยมึงบ้าหรือเปล่าคือถามจริงๆเหรอ ไอ้ที่มันเหมือนแต่มันหยิบ Butterfly มานั่นแหละ มันโดนเพื่อนเขาด่าไป ผมต้องใจเย็นๆนะ ผมต้องใจเย็นๆนะผมจะไม่ตอบโต้กับพวกนี้ ผมมาเล่นรหัสรองไงผมไม่ได้ซีเรียสหรอกครับแค่มาเล่น อ่าดูว่า damage มันประมาณไหนนะ แต่มันก็มึนจริงๆนะไอ้ Butterfly เนี่ยแต่ถ้ามันมันด่าผมอีกทีนี่ผมแบบต้องสวนแล้วนะ <laughs> โอ้ยทำไมมันโอ้โห โดนทาร่าโคตรเบาครับ โอ้ยเล่นไม่ได้ คาเฟนี่แม่งก็จ้องจะยิงฟรีอย่างเดียวเลย เรามีตัวล้วงสองตัวนะแต่แบบมันล้วงมันล้วงกันไม่ได้อะ โอ้ยโดนแทงคือ damage เบามากครับ เบาแบบเห็นๆเลย แต่เราก็ไม่ได้เอามาฆ่าแท้งหรอกครับแต่จริงๆมันก็ควรจะฆ่าแท้งได้นะมันเป็นตัว ดี พี เอส อะครับ ห้าร้อยกับ creep คือ damage skill หนึ่งอ่ะมันพึ่งได้เลยเพราะมันมันแรงมากนะ damage skill หนึ่ง อืมทีมผมก็ไปตายกัน เกลื่อนเลย ตายตัวนะอย่าบอกกันเลนที่กำลังเดินไปนั้นจะไปตายนะ ปล่อยบนเลยนะครับ ปล่อยไหนก็มีค่าเท่าเดิมอ่ะตอนนี้ เจ็ดร้อยเหลืออีกสามร้อยก็มีสิทธิ์อยู่นะ มีสิทธิ์จะถึงอยู่นะครับสำหรับพัน damage ตอนนี้คือผมเน้นฟาร์มยับเลยนะเพราะว่า ผมกลัวผมไม่เกิดอ่ะเหมือนเหมือนจะเหมือนมีแววจะแพ้แหละ <laughs> ดูทีมเลยอารัมแม่งก็ยืนนิ่งมาแล้วเนี่ย ชิบหายละ เขาเขาเน้นพิมพ์กันใช่ไหมเนี่ย คือทีมทีมเรานี่เน้นพิมพ์กันนะ มาแล้ว ได้อีกตัวเนี่ย โอ้ตายกูตายเอ้ยไม่โดนมันไปเอาอารัมเฉยเลย ผมฟาร์ม ผมขอก่อนเหมือนจะมีคนมาหรือเปล่า มีเปล่า โอ้โหแม่งเดินไปทางนู้น เดี๋ยวเคลียร์ wave แทนนะครับ
รวมตัวเตรียมดูแลป้อมด้วย
เน้นพิมพ์ไม่เน้นเล่นในพวกนี้มันพิมพ์ทั้งทีมเลยเนี่ยมีแต่ผมเล่นอยู่คนเดียวเนี่ยบรูตรุบ เว้ย รูป <laughs> skill หนึ่งแม่งแรงเวอร์เลย เฮ้ยมันก็ยังเล่นได้นะแต่ว่าผมยังไม่ได้เล่นเซตเป็นเจาะเวทชิ้นแรกนะเนี้ย แต่ทาร่าคือเราตีไม่เข้าจริงว่ะไม่เห็นได้ชัดเลยเว้ยถ้ามันไม่มีเจาะเวทอะเพอเผลอมีเจาะเวทตีก็ไม่ได้แรงขนาดนั้นเลยนะเนี่ย แต่ถ้าเป็น carry กับ mage ยังมีค่าเท่าเดิมอยู่นะ <laughs> รู้สึกว่ายังเท่าเดิมอยู่นะ เรามาไคได้นะครับ โอเคได้เจาเวท โห โอ้ โอ้ว้าว แต่ skill หนึ่งแรงเวอร์ แต่ว่าสายฟ้า damage เบาจัดเลยครับ <laughs> โอ้ ผมฟาร์มจนผมเกิดแล้วเนี่ย damage แม่งยังไม่เวอร์เลยเว้ย ผมดำ full item แล้วเนี่ยตอนเนี้ย ใส่กับ dark เก้าร้อยใส่กับ dark ก็เยอะอยู่ เออลดมานิดหน่อยเดี๋ยวนะ เอ้ย
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
โดน ลาด dark ดินะ ใส่กับ creep เจ็ดร้อยเหรอไม่ต้องรอดู carry อะทาร่าอะไรทาร่าห้าร้อย เฮ้ยกูตายปะเนี่ย ใส่กับเพนเท่าไหร่เพน ผมไม่สวนนะต้องถอยอย่างเดียวนะ เอ้าเพนทำอะไรอะ เล่นไม่ได้หรอเพื่อนเอ้ย ได้ไหม damage อันน้อยนิดอุ้ย แต่ไป เฮ้ยแต่ไปร้องร้องจากเลยอะ แต่ตัวนี้มันตีไม่เข้าเลยเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเพียนโดด ผมขอแป๊บนึง stack มาแล้วบรุมบรุมโอ้โห skill หนึ่ง <laughs> อเลนบอกกูเหนื่อยเดี๋ยวนะกูต้องพูดหรือเปล่าครับดิ เฮ้ยแต่ skill หนึ่งแม่ง skill หนึ่งแบกได้นะเอาจริงๆไหนลองดูดิ จิ้วจิ้วจิ้วเอา ผมคิดว่ามันจะไม่ตาย แต่เดี๋ยวก่อนนะ ใส่กับ creep แปดร้อยไป creep ลด เจ็ดร้อยหรอโหเฮ้ยเดี๋ยวนะทุกคนนะ damage เบาลงไปเยอะจริงเยอะมาก เฮ้ยเยอะจริงๆนะทำไปเล่นไปนี่ full dam ตกใจหมดเลยมัวแต่พูดนี่คือ full damage นะครับ เหลือแต่สมุดเวทอะที่จะลองออกอะ คือตอนเนี้ยมัน มันจะแพ้แล้วครับ <laughs> ตามที่ผมคาดเลยนะมันมันน่าจะแพ้ดูจากการเล่นและการดาร์ทีมเรา โอ้ยตุเลน ทำเป็นเล่นไปฮะแม่งลด damage ลดเยอะเว้ยตอนแรกผมคิดว่าลดไม่เยอะผมคิดว่ามันลดไปประมาณร้อยเดียวอะ แต่นี่แต่นี่มันแบบ มันไม่ใช่ร้อยเดียวอะครับ อันนี้ผมทนไม่ไหวผมขอดามเลยเออมันไม่ใช่ร้อยเดียวครับ งานยาวละโอเคครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปเจอคลิปหน้าเดี๋ยวเราไปเล่นรหัสหลักดูนะฮะ let's go.